แจ็คสันหวังสะท้อนภาพหนึ่งที่มันชัดเจนมากเลยก็คือ การเคารพในคนทุกคน และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทั้งทีมงานทุกคนในทุกๆตำแหน่ง และแฟนคลับทุกคนในสถานการณ์อื่น ๆ ในวันอื่น ๆ ด้วยนะครับ มันตอกย้ำภาพหนึ่งอะครับที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือ ยิ่งคุณสูงเท่าไหร่ คุณยิ่งต้องโน้มตัวลงต่ำมากเท่านั้น คุณเขาเคยพูดอีกเรื่องหนึ่งครับที่คล้ายกันนี้และผมชอบมากเลยก็คือ เขาบอกว่าตึกเนี่ยยิ่งมันสูงเท่าไหร่ เสาเข็มก็ต้องยิ่งดิ่งลงลึกมากเท่านั้น ต้นไม้ยิ่งมันโตเท่าไหร่รากของมันก็ยิ่งดิ่งลงลึกมากเท่านั้น ภูเขายิ่งมีความสูงมากเท่าไหร่ ฐานดินยิ่งต้องมีปริมาณที่มากเท่านั้น เพราะฉะนั้นยิ่งคุณประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ คุณย่อมต้องมีคน support และสนับสนุนคุณมากเท่านั้น และสิ่งที่แจ็คสันหวังทำให้เห็นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ในคลิปนี้ด้วยนะครับ แต่ในหลาย ๆ ครั้งเราก็ได้เห็นภาพแบบนี้ของแจ็คสันหวังอยู่บ่อย ๆ คือการที่เขาเป็นตึกที่ไม่ลืมเสาเข็ม เป็นต้นไม้ที่ไม่ลืมราก และเป็นภูเขาที่ไม่ลืมฐานดิน และการไม่ลืมสิ่งเหล่านี้ การไม่ลืมคนที่ support เขา ให้เกียรติทุกคนที่สนับสนุนเขา และการให้ความเคารพในคนทุกคน มันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาอ่ะไม่ได้แค่นั่งอยู่บนจุดสูงสุดบนยอดเขา แต่มันทำให้เขาได้ไปนั่งอยู่ในหัวใจของคนทุกคน